สวัสดีครับอยู่กับผมนักเล่นเกมมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวปืนใหม่นั่นคือคิดนี่เอง ซึ่งเราต้องเปิดกล่องสุ่มนะ จะได้ 7 วัน
お前なんでもない。
30 วัน เอ้ย 30 วันยังไง 3 วัน 1 วันนะ แล้วก็ได้ชิ้นส่วนเราก็ต้องสะสมนะ แล้วก็มีโอกาสได้ถาวรด้วยใครดวงดีก็ได้ไปนะ แล้วก็มีปืนนี้ขายด้วยนะ เนี่ย เมื่อก่อนไม่มีนะ <laughs> เดี๋ยวเราลองไปยิงกันดูนะ ยิงไอ้ด่านมาเยอะเลยเนี่ย
See who's the best.
<coughs> ด่านนี้เลย ศูนย์ขนส่งเนี่ย มา หวังว่าจะไม่เหล็กนะรอบนี้ รอบก่อนเนี่ยโคตรเหล็กเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามันเหล็กหรือเปล่า
Target identified. Capture the objective.
มีมีดใหม่ด้วยนะ ต้องเล่นครบกี่ตาตาแรกหรือเปล่า เนี่ยเห็นไหมคนนั้นยิงอ่ะ
Grenade!
โอ้ย เด็กสักหน่อยนะเพื่อน ดู อย่างดีเลยเพื่อนนี้ เก็บเสียงด้วยนะรู้สึก ยิงจิ้ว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  มาจากไหนอะเพื่อน
Double kill. Triple kill.
มาแล้ว
Quadra kill.
โอ้ยตาย เนี่ยเราต้องอยู่ในวงนั้นนะมันจะได้เต็มเด้งขึ้นเด้งขึ้นเห็นปะ สำหรับคนไม่รู้แล้วคนที่รู้อย่ามาว่าผมแล้วกัน <laughs> ก็ มันก็เพิ่งมา
Target position updated. Smoke!
โอ้ยโอ้ย นี่เนี่ยเหล็กแล้วเหล็กแล้ว เดี๋ยวนะ
Grenade!
ชอบเหล็กทีเลยเนี่ย พอดีใช้เน็ตตัวเองไม่ได้ใช้ไวไฟ ก็เลยเหล็กหน่อย โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยตาย โอ้ย แค่ถึง100เนี่ยก็จะชนะแล้วเนี่ย ปืนลั่นปืนลั่น พี่แม่งวาร์ป เดี๋ยวอยู่นิ่งๆก่อน เฮ้ยไหนวะโฮง อยู่ด้านล่างนะ โอ้โห อีก2 วิ
Target position updated.
เราต้องไล่อยู่ในวงนะเนี่ย คลิปนี้มันโคตรเทียบนะ ไม่เจอแล้ว โอ้โห เออตายแล้ว
Grenade! Grenade!
ชนะแล้วแหละแบบนี้
Double kill.
วาร์ปยิง
Triple kill.
<laughs> วาร์ปยิงไอ้เหี้ย นี่ตาเปลี่ยนกระสุนอย่างเท่ จะร้อยแล้วจะร้อยแล้ว ร้อยแล้วเว้ย
Victory!
แล้ว นี่ อ้าวเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บาย จุ๊บ